สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ จริงๆเนี่ยทำตามสัญญาเนี่ยพี่อ้อบอกว่าจะมา unbox กระเป๋า Kelly Bag ใบนี้นะคะ แต่เนื่องจากว่าพี่อ้อเอ่อทำ unbox พังนะคะ ก็คือว่าทำคลิปที่ไม่สามารถลง รีวิวให้ชมกันได้นะคะ ซึ่งทุกท่านจะรู้อยู่แล้วว่าการ unbox ทำได้แค่ครั้งเดียว ก็เลยเป็น วันนี้มาทำคลิปรีวิวใช้งานจริงละกัน เพราะว่าวันนี้พี่อ้อก็ออกไปงานจริงๆมานะคะ แต่งตัวไปงานขึ้นบ้านใหม่เพื่อน แล้วก็ได้มีโอกาสใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาทำการรีวิวหลังจากการใช้งานจริงรวบไปเลยนะคะ คือข้ามผ่านการ unbox แล้วก็มารีวิวการใช้งานจริงพร้อมกับรีวิวเกี่ยวกับเรื่องราคาให้ชมกันด้วยนะคะ พิเศษกว่านั้นก็คือว่าพี่อ้อจะรีวิวเปรียบเทียบกับกระเป๋า Chanel Coco ใบที่อยู่ข้างๆกันให้ชมกันด้วยค่ะ ซึ่งก่อนอื่นพี่อ้อก็จะเล่าให้ฟังว่ากระเป๋าใบนี้จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ชื่อ Kelly Bag นะ แต่ว่าขออนุญาตเรียกนะคะในการทำคลิปนี้ว่า Kelly Bag เพื่อแยกเพื่อให้ชัดเจนแตกต่างกับ Coco Bag ใบด้านข้างนะคะ เพราะเขามีรูปทรงแล้วก็สไตล์ที่ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่าในนามของเขาจริงๆเนี่ย ถ้าอยู่ในเว็บไซต์ของ Chanel เนี่ย ตั้งแต่ต้นที่เขาเอ่อ launch เปิดตัวออกมาใน คอลเลคชัน ยี่สิบสาม เค เนี่ย เขาชื่อ Chanel Midi Mini Shoulder Bag นะคะ ซึ่งพี่อ้อรู้สึกว่าขัดหูอยู่นะ เพราะความรู้สึกของพี่อ้อคำว่า Shoulder Bag อะคือเป็นกระเป๋าที่แบบสะพายใบใหญ่ๆหน่อย แต่ว่ากระเป๋าใบนี้จะเป็นลักษณะของการถือได้กับ cross body ได้ ก็ควรจะใช้คำว่า cross body หรือว่า handbag ไปเลย แต่ว่าใช้ shoulder bag ก็รู้สึกขัดหูนะคะ แต่ก็สังเกตว่าทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็จะใช้คำว่า Kelly bag กันค่ะ แต่เขาไม่ได้ชื่อ Kelly bag นะ แล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกระเป๋าในรุ่น Kelly ของแบรนด์ Hermes ด้วยค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ใช้กระเป๋าใบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสาวกของ Chanel เหมือนกับพี่อ้อนะคะ ก็คืออาจจะจดจำได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋าสไตล์นี้รูปทรงนี้เคยมีมาตั้งแต่ยุคประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ มาแล้วนะคะ ที่พี่อ้อเคยเห็นแต่ว่าปัจจุบันไม่เคยเห็นแล้วนะ ถ้าหมายถึงวินเทจในยุคนั้นนะคะ แต่ว่าเคยเห็นผ่านตามาเนี่ยเป็นทรงนี้เลย แต่ว่าจะ เอ่อไม่มีลวดลายของกระเป๋าคือเป็นหนังเรียบนะคะ แต่สำหรับที่เปิดตัวใน คอลเลคชัน ยี่สิบสาม เค รุ่นใหม่ที่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีลายสี่เหลี่ยม diamond cut มาแบบนี้นะคะ ทีนี้ ตอนนั้นอะตอนที่เป็น คอลเลคชัน ยี่สิบสาม เค อะประมาณช่วงกลางกลางปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ พี่อ้อเห็นแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะพี่อ้อมีความคาดหวังกับกระเป๋า โคโค่ก็เหมือนกับรีวิวโคโค่ย้อนหลังไปด้วยนะคะ ก็คืออยากได้โคโค่มากกว่า เพราะเรารอมาถึง สาม ปีแล้ว ในขณะที่เคลลี่ออกมาเนี่ยมันมีความคล้ายสไตล์ใกล้เคียงกัน ดังนั้นเนี่ยพี่อ้อเราไม่คนมีตังค์เยอะใช่ไหมซื้อกระเป๋าใบละ สองแสน สองใบคงไม่ไหวนะคะ ก็คือรอโคโค่ก็เลยไม่ได้มองใบนี้เลย ก็เลยไม่สามารถจำราคาณตอนนั้นได้นะ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ่อพอสักพอเราได้โคโค่แล้วไงในเดือน สิบเอ็ด ของปีที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เห็นใบนี้มาตลอด แล้วก็ เอ่อ จนมาถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ รู้สึกว่าเหงาแล้วล่ะ ตัวเองก็จากโคโค่แล้วไม่เคยซื้อกระเป๋า Chanel อีกเลย ก็รู้สึกเหงาแล้วล่ะ ก็เลยไปแบบแจ้งคุณ เอฟ เอ ว่าดูกระเป๋าใบนี้ให้พี่หน่อย แล้วพี่อ้อก็จะแคปรูปที่มีราคาติดนะคะ ให้เขาดู ก็คือไม่ได้หมายความว่าต่อให้ได้กระเป๋า สาม ปีราคาเปลี่ยนไปแล้วจะอิงราคาเดิมไม่ใช่นะ แต่ว่าจะได้รู้ตัวเองว่าเคยดูกระเป๋าไว้ตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ แล้วตัวเองได้ที่ราคาเท่าไหร่ ยกตัวอย่างตอนที่เป็นโอเคสอะ พี่อ้อเคยแคปราคาให้คุณ เอฟ เอ อะ ตอนนั้นราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เองอะ แต่พี่อ้อได้มาแบบ ลืมแล้วว่า ครั้งที่แล้วรีวิวไปเท่าไหร่นะ คือ สองหมื่น กว่านะคะ ก็คือแต่ว่ายังไงเรา ถ้าเรารักเขาอะ เราก็ซื้อเขาอยู่ดีแหละนะคะ แต่ก็อยากรู้ไง ทีนี้ตอนที่พี่อ้อแคปไปเมื่อประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสี่ อะค่ะ ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็พอพี่อ้อได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเนี่ยได้กระเป๋าในเดือนธันวาคม คือปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ราคายังเท่าเดิมอยู่คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งพี่อ้อได้มาในคอลเลคชัน ยี่สิบห้า ซี แล้วนะ ก็จะเห็นว่านี่คือปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ แต่ว่าของที่จะได้ในช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นคอลเลคชัน เอ่อ เอ่อ ยี่สิบห้า นะคะ ก็นั่นแหละ ก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้แบบกระเป๋าไม่ได้ล้านะ ในใบเสร็จอะอาจจะเป็นวันเดือนของปีนี้ก็จริง แต่ว่าเป็นคอลเลคชัน สองพันยี่สิบห้า ซี ซึ่งพี่อ้อมักจะจดจำ ไม่ได้แค่จดจำ เอ่อ เอ่อ วันที่ซื้อ แต่มักจะจดจำคอลเลคชันที่ตัวเองได้นะคะ ตอนที่ดูดูเพราะคิดว่าอะไร ดูคือจริงๆ ถ้าคนที่แบบ เออ มีเงินซื้อเขาก็ซื้อแหละ seasonal เขาก็ซื้อใช่ไหม แต่พี่อ้อเงินจำกัดอะ ก็คือจะมองด้วยว่าถ้าจะซื้อ ถ้าจะเก็บแบรนด์ Chanel อะ อยากจะเก็บรุ่นที่เป็นคลาสสิก ที่เป็น timeless ของ ของไลน์ของแบรนด์เขาจริงๆนะคะ ซึ่งโคโค่ตอนที่ตัดสินใจว่า เออ ฉันตัดสินใจโคโค่เนี่ย เพราะเราเห็นแล้วล่ะว่าโคโค่มันก็แบบมีมาหลายปีแล้ว มันเหมือนจะเป็นไอเทมคลาสสิกของแบรนด์ไปแล้ว อ่า ถ้าเลือกกับตอนที่ เอ่อ เคลลี่ออกใน ในปีที่แล้ว ช่วงกลางปีเนี่ย พี่อ้อก็ยังมองว่า เอ๊ะ เขาอาจจะเป็น seasonal ที่แบบว่าผลิต คือรี กลับมาผลิตใหม่อีกครั้ง แล้วก็แบบไม่เป็นกระแสแล้วก็ดับไปอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ เขาก็ เอ่อ ยืนยาวมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ ปีครึ่งแล้ว ก็แปลว่าไม่แน่นะ เขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ของแบรนด์ Chanel ก็ได้ที่แบบว่าเป็นรุ่นคลาสสิกของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ตัวเองก็ไม่ได้ซื้อกระเป๋านานแล้ว ก็ขออนุญาตซื้อแล้วกันนะคะ ก็คือขอเก็บแล้วกัน ทีนี้ก็จะบอกว่า อ่ะ มารีวิวใกล้ๆแหละ พูดเยอะ อ่ะ ได้เห็นน้องกันใกล้ๆนะคะ พี่อ้อวันนี้พี่อ้อใช้กล้อง Canon ในการทำคลิปรีวิวนะคะ เพราะเนื่องจากครั้งที่แล้วใช้โทรศัพท์ iPhone เวลาใช้โทรศัพท์รีวิวรู้สึกว่ามันฟุ้งๆไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้ตั้งใจจะรีวิวความสวยงามของ Kelly ให้ทุกท่านได้ชมกัน ก็เลยใช้กล้อง Canon ในการรีวิว ดังนั้นเนี่ยเวลาที่พี่อ้ออยู่ห่างไกลอาจจะแบบไม่ไม่โฟกัสหน้าพี่อ้อไม่เป็นไรนะ ขอให้โฟกัสกระเป๋านะคะ อ่ะ ตะกี้พูดถึงเรื่องของกระเป๋า กระเป๋าในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีสองไซส์ ไซส์ที่เห็นกันอยู่นี้คือเป็นไซส์ใหญ่ของรุ่นแล้วนะคะ ชื่อ Mini Shoulder Bag พูดอีกครั้งหนึ่ง ไซส์เล็กกว่านี้นะคะ จะถูกเรียกเป็น Nano นะคะ แล้วก็เล็กจิ๋วเลย ราคาของใบนี้นะคะ ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนไซส์นาโนนะคะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นราคาที่น่ารัก หากเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างไซส์มินิและนาโนนะคะ ก็ไซส์มินิจะมี คือ คือจะมีความนิยมมากกว่าไซส์นาโนนะ สังเกตจากราคา resale นะคะ ก็คือว่าไซส์นี้เวลาซื้อออกจากช็อปไป หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย ออกไปข้างนอกเนี่ยจะราคาอยู่ที่แสนแปดแสนเก้านะคะ เออ ไม่ใช่แสนแปดแสนเก้า ประมาณแสนเก้าถึงสองแสน เพราะว่าก็ราคาจากช็อปก็แสนแปดแล้วอะ แสนแปดปลายๆแล้วนะคะ ส่วนไซส์นาโนอะที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อะ เวลาออกจากช็อปไปอะจะอยู่ราคาประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่นเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าจะเห็นว่าถ้า resale แพงกว่าในช็อปแปลว่ากระเป๋าใบนั้นมีกระแส เอ่อ ราคาแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นที่นิยมอยู่ แต่ถ้าสมมุติ resale ถูกกว่าช็อปแปลว่าไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋านาโนใส่ของน้อยๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่อ้อจะรีวิวกระเป๋ามินินะคะ ว่าถึงแม้จะเป็นรุ่นใบใหญ่ของรุ่น แต่ก็ใส่ของได้ไม่เยอะนะคะ อ่ะ รีวิวเรื่องราคาไปแล้ว เรื่องไซส์ไปแล้วนะคะ รีวิวตัวของกระเป๋าค่ะ กระเป๋านะคะทำจากหนัง calfskin นะคะ ซึ่งเป็นมีลายที่หนังนะคะ มี texture มีลาย ถ้าคนที่ใช้ Chanel อยู่ หรือว่าติดตาม Chanel มานานว่านานก็จะเข้าใจอยู่แล้วนะคะ ว่ามีหนังนี้ที่เป็นลายในตัว ซึ่งถ้าบางท่านไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าเป็นตำหนิหรือเปล่านะคะ หนังเนี้ยพี่อ้อชอบมากนะคะ มีความทนทาน แล้วก็พี่อ้อค้นพบข้อดีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวพี่อ้อจะเล่าให้ฟังด้วยนะคะ แต่พูดถึงตัวกระเป๋าก่อนก็คือหนัง calfskin มาใน hardware hardware สีเอ่อทองด้านนะคะ โดยปกติอะพี่อ้อถ้าความเป็นวินเทจของ Chanel ต้องเป็นสีทองอลามนะคะ พี่อ้อชอบสีทองอลามของ Chanel มาก แต่เราจะไม่เคยเห็นใน Chanel รุ่นใหม่ๆเลย แม้แต่ในตู้พี่อ้อจะมีรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นจัมโบ้ที่ยังเป็นทองอลามอยู่นะคะ ทีนี้ในรุ่นวินเทจก็จะเป็นทองอลามด้วย แต่เนี้ย ดีใจแล้วที่ไม่ออกมาเป็นทอง โดยปกติอะ Chanel รุ่นใหม่ๆเราจะเห็นเป็นทอง light gold ก็คือทองทองใสแล้วก็ทองอ่อนมากจนบางครั้งถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปเนี่ยอาจจะมองเป็นสีเงินเลยก็ว่าได้นะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นสี ทองด้านนะคะ ก็คือไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไป แล้วก็จะเห็น เห็น เห็นรอยยับของหนังแบบนี้นะคะ ต้องเข้าใจนะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวแบบเข้าไปที่ช็อปแม้แต่ออกจากช็อปมาคือเป็นรอยตั้งแต่อยู่ที่ช็อปแล้วนะคะ อ่ะ เปิดเข้ามานะคะ ก็เหมือนกับปากกระเป๋าว่าเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วข้างในอ่ะก็จะมีกระเป๋าซิป ซึ่งเปิดซิปเข้าไปจะเห็นเป็นเพจนะคะ เป็นไมโครชิปอยู่นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องใส่การ์ดนะคะ หรือว่าจะใส่ธนบัตรก็ได้นะคะ กรณีที่ไม่พกกระเป๋าสตางค์นะคะ และมีสายสะพายที่มีฮาร์ดแวร์สีเดียวกัน สายโซ่นะคะที่มีสีเดียวกันกับตัว buckle แบบนี้เลยค่ะ ข้อดีของเขานะคะ พูดถึงข้อดีก่อนก็คือว่า สิ่งที่พี่อ้อชอบเลยนะคะ ในข้อดีเนี่ย เดี๋ยวพี่อ้อขออนุญาตเปรียบเทียบกับน้อง Chanel Coco ใบนี้ค่ะ หลายท่านอาจจะแบบว่า หุย พี่อ้อเนี่ย <laughs> ตอนเห่อโคโค่ก็บอกโคโค่ดีใช่ไหม แต่วันนี้ได้ Chanel ใบใหม่เป็น Kelly อ่ะ บอกโคโค่ไม่ดี ไม่ใช่ว่าพี่อ้อจะบอกว่าโคโค่ไม่ดีนะ พี่อ้อก็ยังชอบโคโค่อยู่ แต่ว่าขอเปรียบเทียบให้ให้ชมกัน อ่า เขาก็จะมีด้านดีและไม่ดีแหละ แต่ว่า เออ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอะ ความดีทั้งหมดของวันนี้จะไปตกอยู่ที่ Kelly นะ ข้อที่หนึ่งทุกท่านเห็นไหมคะว่าสีของหนังกระเป๋า สีของ Kelly มีความดำกว่า แต่โคโค่มีความ fade กว่า ทั้งทั้งที่เป็นสีดำเหมือนกัน เนื่องจากโคโค่เนี่ยเขาเป็นกระเป๋าหนังคาเวียร์ค่ะ ส่วนใบนี้ Kelly เป็น calfskin นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พ่อรู้สึกหลงรักหนัง calfskin แล้วล่ะ จริงๆพี่อ้อหลงรักมาตั้งแต่รุ่น reissue แล้วที่เป็นหนัง calfskin ที่เป็นรอยยับอย่างเงี้ย แต่เนี้ยเป็นรอยยับที่แข็งแรงนะ เขาจะไม่นิ่มเหมือน reissue นะคะ จะเป็น จะเป็นแบบทรงแข็งด้วยหนังก็แข็งด้วย พี่อ้อรู้สึกได้ทันทีว่าเขาแข็งแรงกว่า ถ้าเปรียบเทียบความแข็งแรง พูดถึงความแข็งแรงนะ แน่นอนแหละหนังคาเวียก็จะแข็งแรงกว่า รองลงมาพี่อ้อว่าเป็น calfskin นะ แล้วค่อยเป็นหนัง lambskin นะคะ แต่อันเนี้ยพอแบบวัดกันแล้วอะ คืออาจจะเนื่องจากหนังอันเนี้ยมันมีความ shiny ด้วยนะคะ ก็คือมีความเงา แต่ว่าไม่ใช่หนังแก้วนะ พอมาเทียบกันเนี้ยเห็นปะสีดำแบบมันก็เลยดูเด่นกว่า เรื่องของฮาร์ดแวร์ค่ะ ก็จะเห็นว่าฮาร์ดแวร์ของ Kelly อะ สีทองประกายกว่า ถึงแม้จะไม่อร่ามเหมือนกับทองวินเทจนะคะ แต่เนี้ยเป็นสีทองอ่อนๆ เกือบ light gold ใช้คำว่าเกือบ light gold นะคะ อันนี้คือข้อดีและข้อดีอีกหนึ่งข้อคืออ่ะฝากโคโค่วางตรงนี้ก่อนนะคะ กระเป๋าเนี้ยใช้งานได้สองรูปแบบนะคะ ก็คือว่าวันอย่างวันนี้พี่อ้อไปงานมาพี่อ้อเลือกที่จะซ่อนสายแล้วก็ถือเอานะคะ เพราะว่าใส่กระโปรง แต่ว่าถ้าสมมติวันที่เราไม่ใส่กระโปรงอ่ะ เราก็สามารถ cross body ได้นะคะ ในข้อดีข้อนี้นะคะ ก็คือว่าเห็นไหมเวลาที่เราซ่อนสายอ่ะ เขาก็จะมีความเนียนกริบเลยอ่ะ เหมือนกับกระเป๋าเนี่ยทำมาแบบไม่มีสายอีกไม่มีสายที่อยู่ในตัวเลย คือสายถอดไม่ได้นะคะ ในขณะที่ถ้าคุณโคโค่เขาอ่ะจะใช้งานแบบถอดสายอะค่ะ เขาก็ถอดสายได้ แยกไปใช้แบบถือได้ สมมติวันนี้พี่อ้อใส่ชุดนี้พี่อ้อจะถือโคโค่ก็ได้นะ แต่ความขัดตามันก็มีอยู่ค่ะ เพราะว่าพอถอดสายไปเราก็จะเห็นอะไหล่อะ เอ่อ โลหะที่คล้องกับอะไหล่ตัวสายเนี่ยนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ มันก็ยังมีความขัดตาอยู่ มันก็จะไม่เหมือนกับเคลลี่ที่แบบว่าเนียนไปเลย ก็คือเหมือนกับเขาไม่ได้ผลิต เอ่อ สายสะพายมาเลยด้วยซ้ำไป นี่คือ หนึ่งข้อ ข้อดีที่สองนะ เพราะข้อดีที่หนึ่งก็คือเทียบไปแล้วว่าอันเนี้ยสีดำกว่านะคะ รวมทั้งโลหะเลยนะ โลหะก็สีแบบทองกว่า อะ โลหะเป็นข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งคือสีดำกว่าโลหะ สีทองกว่าเป็นข้อที่สอง อันนี้สำหรับพี่นะ แต่ละ แต่ละท่านอาจจะแบบความชอบไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความรู้สึกของพี่อะก็คือว่าข้อดี อันนี้เป็นข้อดี แล้วข้อที่สามก็คือว่าในการซ่อนสายเนี่ยของเคลลี่เนี่ยซ่อนสายได้ดีกว่า หลบสายได้ดีกว่ากับโคโค่อะยังมีความเหลือให้เราเห็นยังรู้สึกขัดตาอยู่ก็ข้อที่สามใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ตะกี้พี่อ้อพูดไปว่า กรณีที่เราแบบเออแต่งตัวแบบสไตล์อื่นแล้วเราอ่ะอยากจะใช้สายสะพายเป็น cross body นะคะ เราก็สามารถเอาสายออกมาได้แบบนี้ แล้วก็ cross body ได้ เห็นไหม มันไม่เหมาะกับชุดกระโปรงเลยใช่ไหมคะ อ่ะ cross body ได้จะเห็นว่ามันพอดีกับการใช้งานเลย เพราะว่าอย่างเช่นถ้าพี่อ้อจะเปิดหยิบโทรศัพท์มือถือหรือหยิบสตางค์ก็คืออยู่พอดีกับระดับ เอ่อ ช่วงของสะโพกของเราค่ะ ก็คือเหมาะกับการ cross body ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กระเป๋าไม่หนักเลย แล้วก็หูจับที่ชอบมากคืออะไร หูจับไม่มาแบบไม่ ไม่สั้นจนเกินไปจนติดใต้หน้าอก อ่ะ เพื่อที่จะอธิบายแบบนี้เพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับคุณโคโค่เขาแหละ เพราะว่าคุณโคโค่เขาอะสมมุติว่าเราจะ cross body เห็นไหมตอนที่ถ้าสมมติเราถอดสายอะถอดสายมันก็ดูไม่โอเคใช่ไหม ปกติพี่อ้อจะใช้แบบถืออย่างเงี้ย แล้วก็ใช้สายสะพายด้วย หรือว่าจะสะพายเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราจะ cross body มัน cross body แล้วมันแปลกๆ แปลกๆยังไงก็คือมันสั้นไป มันสั้นไปนะคะ เวลาเปิดกระเป๋าอะมันก็เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยจะมาดันเราแล้ว ถ้าเราจะเปิดอย่างเงี้ยนะคะ มัน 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 แล้วก็หูจับของเขาอะอยู่ใต้หน้าอกมันก็ดูแปลกๆนะคะ ก็จะดูไม่แบบพอดีเหมือนกระเป๋าเคลลี่นะคะ ก็จะคือความแตกต่างความเปรียบเทียบนะคะ เรื่องของการใช้งานก็แบบนี้ แต่ถามว่า อุ๊ย ถ้างั้นน่ะ ไม่เอาโคโค่แล้วมาเก็บใบนี้หรือเปล่า แล้วแต่ความชอบอีกอะ แต่ถ้าแบบเป็นพี่อ้อคนชอบ Chanel อะ ก็เลย ก็จะบอกว่าต้องเก็บทั้งสองใบไง <laughs> เพราะฉะนั้นอะดูคลิปนี้อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะ อาจจะแบบว่า อาจจะได้ประโยชน์จากแค่ว่าเรื่องของเรื่องของไซส์นะ พี่อ้อยังเชียร์ให้ไปไซส์มินินะ ไม่เชียร์ให้ไปไซส์นาโนนะ เพราะเล็กจิ๋วมาก เพราะว่าสิ่งที่จะบอกต่อไปเนี้ยค่ะ ก็คือว่าเรื่องของการใช้งาน นี่คือถ้าชอบทรงนี้นะ อืม เวลาเก็บของอะค่ะ เราอาจจะเห็นว่าพี่อ้อเปิดปากกระเป๋าให้ดูว่า ปากกว้างใช่ไหม แต่เวลาใช้งานนะคะ เอาแค่วันนี้พี่อ้อใช้งานจริงนะ ของที่จำเป็นที่สุดคือเราจะไม่ได้ขนแบบ power bank passport กระเป๋าสตางค์ใบใหญ่อะไรไปนะ เอาแค่จำเป็นนะคะ ก็จะมีแค่กระเป๋าสตางค์โอเคสคือใบเล็ก ตอนนี้เป็นใบโปรดของพี่อ้อไปแล้ว เพราะใบบางมากนะคะ โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ เอ่อ ลิปสติกแล้วตลับแป้งนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราไปงานแบบนี้เรากินงานกินเลี้ยงใช่ไหมคะ แล้วก็มีการถ่ายรูป แต่กล้องถ่ายรูปพี่อ้อถือแยกไปนะ ก็คือไม่สามารถใส่กระเป๋าได้ เวลาทานเลี้ยงเสร็จอาจจะต้องถ่ายรูป เราก็ต้องแบบเออมีเติมแป้ง แล้วก็เติมปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องเอาไป ทีนี้เราใส่ของนะคะ จะใส่ของให้ดู เดี๋ยวเข้าไปใกล้อีกนิดนึง อ่า ใส่กระเป๋าสตางค์โอเคสก่อน ซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าแน่นไปเราจะไม่ใส่ก็ได้นะ อ่า ใส่ ตลับแป้งนะคะ แป้งถ้าท่านใดมีตลับเล็กกว่านี้ก็โอเคนะ พี่อ้อใช้ตลับนี้อยู่ แล้วก็ลิปสติกแท่งใหญ่เลย ใช้แท่งเล็กก็ได้ แต่พี่อ้อก็มองว่าไม่ได้ต่างกันนะคะ ก็เลยใช้แท่งใหญ่ก็คือเลือกที่เข้ากับชุดแหละ แล้วก็สามารถใส่ iPhone Pro Max แบบนี้ลงไปได้นะคะ ไม่ได้แบบขัดขืนอะไรนะ ก็ใส่ได้ปกตินะ อย่างนี้ ก็ดูแล้วแบบ เดี๋ยวขอโฟกัสก่อน ดูแล้วจุจังเลย โอเคใช่ไหม ไม่ค่ะ ไม่โอเค เพราะอะไร ใส่เนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าพอดีเลย ใส่ของได้ครบทุกอย่างที่จำเป็น แต่เขาไม่สามารถปิดกระเป๋าได้ เราต้องถือเป็นลักษณะเนี้ย ซึ่งตอนแรกพี่อ้อก็ถือไปอย่างเงี้ย แล้วพี่อ้อรู้สึกมันแปลกเปล่า มันไม่ใช่ แคลอรี่ มันไม่ถูกต้องตามรุ่นของเขา มันผิดปกติ เพราะฉะนั้นไม่ได้แล้ว เราก็ต้องตัดสินใจค่ะว่าเราอ่ะจะใช้ไปงานเนี่ย เราต้องเลือกแล้วล่ะ โอเค อะไรเราแก้ปัญหาได้ อย่างกระเป๋าสตางค์เราไม่พกก็ได้เนาะ จริงๆเอาสตางค์ใส่ในช่องซิปก็ได้นะคะ ก็เหลือแต่แป้งลิปสติกมันจำเป็นจริงๆนะ โทรศัพท์จำเป็นอีกอะแหละค่ะ ทีนี้เราจะเลือกเอาอะไร ออกเอาอะไรใส่ เพราะว่ามันจะเลือกได้แค่นี้ สิ่งหนึ่งที่พี่อ้อเห็นก็คือว่าการเปิดปิดของกระเป๋าเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะไม่ใช่ปิดยาก เราชินกับการใช้ Chanel ที่เป็น turn lock แบบนี้แล้ว มันโอเค มันปิด แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาโทรศัพท์เข้าไปข้างในแล้วเราต้องเปิด เปิดใช้บ่อยๆอ่ะ พี่อ้อรู้สึกว่ามันไม่ ไม่ดีต่อ เอ่อ กระเป๋าไม่ดีต่อโลหะเขาเท่าไหร่นะ แต่ว่าแป้งกับลิปสติกเราอาจจะใช้ในงานหนึ่งเราอาจจะหยิบมาใช้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นในการเติมแป้งเติมลิปใช่ไหมคะ ดังนั้นพี่อ้อเลือกที่จะเอาลิปสติกกับแป้งไว้ในกระเป๋าและถือโทรศัพท์แยกไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ วันนี้พี่อ้อก็เลยใช้งานแบบนี้ถือแบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่สามารถ เอาโทรศัพท์ไว้ข้างในแล้วถือ ถือตลับแป้งไว้ข้างนอกได้นะคะ มันดูไม่แบบ ไม่ ไม่สุภาพไม่เหมาะสมนะคะ ก็เลยจะบอกว่า นั่นแหละ เห็นปะ พี่อ้อเลือกของแล้วนะที่แบบจะสามารถบรรจุได้อะ ประมาณเท่านี้ก็คือไม่เยอะเลย แต่ก็กลายเป็นว่า ใส่ของได้ไม่เยอะนะคะแหม แต่จริงๆอ่ะสำหรับพี่อ้อเป็นคนที่แบบสัมภาระไม่เยอะอยู่แล้วนะพี่อ้อโอเคนะคือเอ่อพี่อ้อเน้นรูปแบบของการใช้งานไม่ได้เน้นประโยชน์จากการใช้งานเท่าไหร่ก็คือเน้นว่าแบบเออเห็นตัวกระเป๋าแล้วก็เราเรามีรถไงเราก็แบบเออเอาของไว้ในรถ อะไรก็ได้นะคะก็คือแบบถ้าไม่มีของในกระเป๋าพี่อ้อก็ทำมาแล้วนะคะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพี่อ้อเลยนะคะแต่สำหรับท่านอื่นก็ลองลองพิจารณาว่าตัวเองอะเออไลฟ์สไตล์เป็นยังไงมีของเยอะไหมเหมาะกับกระเป๋าใบนี้ไหมนะคะก็ลองเลือกลองดูคลิปแล้วก็ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะพี่อ้อก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วก็โอกาสหน้านะคะมีอะไรพี่อ้อจะนำกลับมารีวิวให้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ